สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับไอซ์อัมโฮมคาร์ครับวันนี้ไอซ์จะพาไปอัปเดตสต็อกที่สาขากรุงเทพวัชรพลนะครับว่าเรามีรถอะไรอยู่ที่ร้านเราบ้างครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวไปชมกันเลยครับไปครับ แรกครับ Suzuki Swift ตัว หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ราคาหน้าร้านเนี่ยขายอยู่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายครับขาย สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทขอครับไปครับเราต่อไปคันนี้ก็คือ Honda Civic เอฟ ดี นะครับปี สองพันสิบเอ็ด ราคาหน้าร้านขายอยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายครับเราขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทขอครับไปครับคันต่อไปครับคันนี้ก็คือเชฟคูดนะครับ แอล ที แซด ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับราคาขาย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายครับเราขายเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละประมาณ สามถึงสี่พัน บาทเท่านั้นเองขอไหมขอครับไปครับคันต่อไป อันนี้คันนี้บอกเลยว่า รถสไตล์ crossover ระดับผู้บริหารขับนะครับราคาเนี่ยที่อื่นขาย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายครับเราขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาทขอครับไปครับ คันนี้เลยคันนี้เลย เอ็กซ์ อาร์ วี เหมือนกันแต่เป็นปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับมีซันรูฟนะครับมีซันรูฟโอ้โหราคาขายหน้าร้าน หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไม่ขายครับลดไปเลยครับเหลือ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเคาะไหมเคาะครับไปครับนี่ โอ้โห อันนี้รถตู้ระดับ วี ไอ พี เลยครับ ราคาปีปี สองพันสิบสอง คันนี้ปี สองพันสิบสอง ราคาเนี่ยปกติเราขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทดูคลิปนี้อยู่ราคานั้นไม่ขายครับขายเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทลด หนึ่งแสน ลดไหม ไม่รู้ลดไปแล้วขอครับไปครับ อันนี้อันนี้โอ้โหรถระดับเจ็ดที่นั่งตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ครับเป็น มิว เซเว่น ปี สองพันสิบสาม ตัวช้อยรุ่นสุดท้ายครับภายในบอกเลยว่าสวยมากๆครับคันนี้ ตอนแรกเราขายอยู่เท่าไหร่ครับลืมแล้ว ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายครับเราขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเคาะไหมผ่อนเดือนละเออแปดเก้าพัน บาทเคาะไหมเคาะครับไปครับต่อโอ้โห Honda Civic เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี เลยนะปี สองพันสิบเจ็ด ราคาที่อื่นขายประมาณ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายครับปี สองพันสิบเจ็ด รถสวยคุณภาพดีของเราผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเอาไปเลยครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเคาะไหมเคาะเคาะครับไป นี่ Toyota New Vios นะครับ คันนี้เป็นคันปี สองพันสิบหก ครับ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ เครื่องเกียร์นี่ทนมากไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นเองครับ ราคาที่อื่นขาย สี่แสน กว่าบาท เราไม่ขายครับ เราขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอครับ ไป อ่ะ มาต่อกันที่รถรถรถ เอาไปใช้งาน เอาไปรับส่งนักเรียน เอาไปรับนักท่องเที่ยวแบบแบบพรีเมียมกันเลย ราคา Toyota Commuter สองจุดห้า ดี โฟร์ ดี หน้าร้านขาย หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เราไม่ขายครับ เราลดราคาแบบไม่ดูทุน คันนี้เอาไปเลย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอครับ โอ้โห อันนี้รถประตูไฟฟ้าครับ ราคาหน้าร้านขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท เราไม่ขายราคานั้นละครับ เราขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน บาทเอง ได้ Honda Fit ไปครับ ขอครับ นี่ครับ โอ้โห รถเจ็ดที่นั่งอีกแล้ว ก็คือ Mitsubishi Pajero ครับ ราคาที่อื่นขาย ห้าแสน กว่าบาท อันนี้ปี สองพันสิบสอง ครับ ตัวท็อปครับ มีเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลย เอาไปครับ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เคาะไหม เคาะเถอะครับ คันนี้ คุ้มคุ้มสุดๆ เชฟโซนิกตัว ห้า ประตูนะครับ ภายในคันนี้นี่ระดับพรีเมียมเลย ราคาก็ที่อื่นขาย สองแสน กว่าบาท เราไม่ขายครับ เอาไปเลยครับเชฟโซนิกปี สองพันสิบสาม หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพัน บาทเท่านั้นเอง ได้ ห้า ประตูไปขับ เคาะไหม เคาะครับไป โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าเป็นอย่างใหม่มือเดียวป้ายแดงครับ Suzuki Swift ปี สองพันสิบเก้า นะ ที่อื่นขาย สี่แสนแปดหมื่น สี่แสนเก้าหมื่น เลย แต่เราไม่ขายครับ เราขายเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทครับ เคาะไหม เคาะ เคาะเถอะครับ ไปครับ อันนี้ โอ้โห Toyota Vios ครับ ตัว หนึ่งจุดห้า อี เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ขับกันเหยียบกันแบบมันๆ เมาๆมือไปเลย อันนี้ปกติเนี่ยที่อื่นขายประมาณ สองแสน ปลายๆและเกือบจะแตะ สามแสน ครับ เราไม่ขายครับ เราขายเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สี่พัน บาท เคาะไหม เคาะเถอะครับ ไป อันนี้คือ มิวเซเว่น ครับ ปี สองพันเก้า ปกติเนี่ยที่อื่นขายกันอยู่ สี่แสน กว่าบาท แต่เราไม่ขายครับ รับประกันหลังการขายของเรา ดูแลระดับพรีเมียมเอาไปเลยครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ เจ็ดถึงแปดพัน บาทเท่านั้นเองครับ เคาะไหม เคาะครับ
คันนี้เคาะไม่ได้ครับ ซื้อสดครับ
คันนี้ครับผมจะเคาะไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าลูกค้าจองมาดูฤกษ์รับรถไว้ เพราะว่าลูกค้าจะซื้อสดครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทที่อื่นขาย แปดแสน ครับ เราขาย เจ็ดแสน ลูกค้าเลยมาจบเงินสดไปแบบสบายๆเลยครับ แล้วก็ได้รับการดูแลหลังการขายระดับพรีเมียมของเราไป เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันอีกนิดนึงจ้าจ้าจ้า มิตซูบิชิ Lancer อี เอ็กซ์ ตัว หนึ่งจุดแปด จี แอล เอ็กซ์ นะครับ ที่อื่นขาย สามแสน กว่าบาท ผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดแปด พันเลยที่อื่นของเราครับ สามแสน แล้วไม่ขายครับ เราขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เคาะไหม สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี้ผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน บาทครับ ได้รถที่ไม่เหมือนชาวบ้านไปขับครับ ผมบอกเลย เคาะไหม เคาะเถอะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปครับ ไม่ได้ครับ ลืมอ่ะครับ อันนี้ก็เป็นสต็อกของสาขากรุงเทพวัชรพลคร่าวๆนะครับ ยังไม่หมดเลย เพราะว่ารถเราเนี่ยก็ยังบางคันยังไม่ได้ล้างก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ หก สี่ นะครับ หรือเพจร้านของเรารถมือสองฟรีดาวน์อัมโฮมคาร์ครับ ทีมงานเราเนี่ยจะคอยตอบแล้วก็คอยให้คำปรึกษาและจะช่วยดันกันทุกเคสนะครับสำหรับวันนี้ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ